เออใจเย็นไอ้ใจเย็นวะ เฮ้ยตัวจริงใจไม่ขี้ร้าย
เอาจริงนะ
เออ
ตัวจริงขี้ร้ายที่ตอน
ตายกันตัวเองตัวจริงสิ เออ
ไหนขี้ร้ายอีกเหรอ
ให้ยืนก็ดีนะ ขอหมดอะขนาดในเกมยังขอตังค์อะ ในเกมยังขอของอะ
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายเหี้ย
เดินไปเจอปืนซิมิอ๋อ
อยากให้รู้เอาไว
เจอสไน้อ่ะ AW
ว่าจะไม่ไปไหน
เอ้ยเอา AW ไว้
แกก็ขุดหาบางอย่างต่อครับในที่
เดี๋ยวเล่นดิโชว์ดิ
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย
เออโชว์เลย
ไปในห้องของแกเหมือนเดิมครับ ก็ยัง พี่แกบอกว่าแค่นี้ไม่อิ่มหรอกไปหาต่อดีกว่า กระเป๋า ไม่ยอมให้
ไอ้สัส
เสียเหงื่อกันหน่อย
อันนี้
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเมื่อได้มาแล้วพี่จีนเราก็รีบเดินกลับไปทันทีก็ไม่ต้องถามนะว่าเดินกลับไปไหน
ใครดู spoil วะใครดู
พาไปไกล
spoil วะ
ไป เองจากนั้นพี่แก
ใครดู spoil หนังโป๊
ให้
เสียงเข้าเหรอ
ดู spoil หนังโป๊เฉยเดอะบอยโอ้เบา
เอามานี่ไหน
เปิดดิสให้แฟนดูยังว่าเดอะบอยแบบเป็นคนยังไงอะ
ผมเห็นแล้วอะไร
ไอ้เหี้ย วันดีคืนดีไอ้เหี้ยกูอยู่กับผู้หญิงอย่างงี้ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยกูว่าอะไรตึ๊กกูว่าเดอะบอยแม่งต้องมีธุระอะไรสักอย่างแน่ชวนลงเล่นอะไรเปิดเข้าไปเหี้ยหนังโป๊ไอ้สัตว์โอ้ เสียหมดกูอะ
เอา ของดีต้องแบ่งกันดู ดีขนาดนี้พี่เก็บไว้ดูคนเดียวเถอะ
ต้องให้บอลหน่อยบอลชอบ
<laughs>
บอลตอกวันอ่ะ
นะบอลเอ๋ยน้ำลายยืดอ่ะ
ไม่มีครับ
ลูกดีสาวอย่างเดียว
ผมว่าต้องมีสักคลิปหนึ่งอะที่ไอ BEER แบบ เพราะว่าช่วง มันทำอะไรไม่ได้อะต้องมีสักวันหนึ่งอะคุณดูทรงอะ
เมียเบียด ตอนเมียท้อง
ต้องมีสักวันหนึ่งเอ้ยต้องมีแบบโอกาสอะที่ The Boy ช่วยชีวิตมันไว้อะ
<laughs> ช่วยชีวิตแล้ว
เออ ผมว่าต้องมีอะ
โอ้อะไรตัวเดียว มันไม่สนใจหรอกไม่มีใครสนใจขนาดนั้น
ปิง120เลยใครเป็นบ้างวะ
ชิว
150เนี่ย
มีสโคปใหม่
ๆดูดิ ขิงแม้กระทั่งปิงอ่ะ ไม่เหลือ
<laughs> มันต้องกิ่งน้อยดิพี่
เออปิงน้อยเลยเนี่ย ตายจะได้อ้างปิงนะคนแบบไม่รู้
<laughs>
เยอะว่ะ
อ่ะกูมาคนนี้ฝั่งคนนี้คนเดียวเลยเหรอฝั่งเดียวเลยเหรอวะ เออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไปกว่าตายอ่ะ BEER อยู่ไหนละ BEER เยอะสองตัว BEER
อย่าเบียวนะไอ้ โอ้นั่นแรกไม่โดนแล้ว
อ๋อ ทางไล่ลางไล่ อ๋อเรียบร้อย
นี่ กูว่าไปทีละคนนะกูดูทรงแล้วนะ ไอ้ที่ยิงแปลกด้วย
เปลี่ยนปืนกลดิ BEER เปลี่ยนปืนกลดิ BEER ให้เดี๋ยวให้ มันอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
แล้วมันยิงแปลกด้วย
มันขวา BEER มีเหรอ ข้างหน้าเลย BEER หน้าประตูอะ
โอ้ยอีกตัว
จะตายแล้ว BEER ข้างล่าง
โอ้ยเอาไอ้บอลก่อนเอาไอ้บอล
ไอ BEER ชุบไอ BEER ชุบเออ ไอ BEER มันเอา BEER แล้วยิงไม่เล็งเลย
นะไม้เก็บกีดันไปกับแก๊งเอ๋ยน้ำลายยืดอ่ะเห็นไหม
ผมจะว่าจะไปซ้ายเมื่อกี้ก็เห็นว่ามันมาตรงเนี้ย
เอามันเพิ่งกลับมาหัดยิงไง
แล้วยาก็ไม่มีไอ้เหี้ยมีแต่ยาเล็ก สัส
อยากไปลองชาร์จดูว่ามันจะสู้เขาได้ไหมอย่างเงี้ย
โอ้ย ตายเหมือนเดิม
ปั๊มยาสวนทันก็โหดแล้วนั่นน่ะ
ก็ถ้าผมไม่มาช่วยก็ไปสองคนน่ะนั่งฟรีๆเลยอะเมื่อกี้
BEER มันยิงฟรีตัวหนึ่งมันยิงไม่ตายเนี่ยสโคปแบบเสียง
ผมก็ขาดเลเซนกันครับ แล้วแบบกูมาช่วยนะแต่กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะไอ้สัส ยาก็แม่งก็ต้องมาน้อยกับพวกมึงอีก
นี่มาเอายาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวบอยได้ปั๊มไม่เอาอะ
ผมไม่ได้ใช้หรอกไม่เออมันทำไม่ทัน อย่างผมมีดีเอ็กมันเอาดิ เอาไว้อยู่ไหน
เฮ้ยเฮียเอาเฮ้ยยาปิงปิง ปิง400อ่ะ
ไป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 
ร้านอยู่ไหนมาเอา
อยู่นี่อยู่นี่ ไปต้องไปแล้วเนี่ยวงมานะ
ไม่เนี่ยมาเอายาก่อนนะผมไม่ได้ใช้ มันทำไม่ทัน
ขึ้นสะพานนี่ขึ้นสะพานแล้วลุยตัวลงไปซ้าย
ใครเนี่ยข้างล่างไอเดีย
นี่ก็เล่น
เอายาไหม
นี่เอาให้ผมนี่
เอาเลย
อันนี้อืม
ใช่ปะ
เดี๋ยวนะ
เบียกไปทำนะ น้ำเกาะไป
ให้เดอะบอยดิ
ทำทันหมดทำทันหมด
เดอะบอยต้องใช้สไน
มาเอาสนันสนันสนัน
ผมว่าเดอะบอยเล่นสไนดีกว่าถ้าเล่นไกลๆดีกว่า พบหลัง
ขาดยาอีกไหมกูทำไม่ทัน หัวไปยาไปนี่เดียวพอ
ผมกดสามแล้วก็ลูกกิ้งอ่ะพี่ยังไงก็ทัน
นี่เก็บเสียงใครเอาไหม ใครยังไม่ได้เก็บเสียง
ได้แล้ว
โอ้ย
สมัครได้ยัง
ได้แล้วครับครบละของฟู ได้ยินไอ้บอลสอนเดอะบอยแล้วกูขึ้นว่ะเฮีย กดสามต้องกดลุกขึ้นไงเหี้ยมึงสอนอาจารย์มึงเหรอเฮีย นี่มึงแค่นั้นแหละจบมึงเงียบๆไปเฮียดูนัดเดียว นี่มึงสไนเขาอย่างงี้เฮียไม่ได้ยิงสองนัดไอ้เฮียยิงไม่โดนควาย แล้วก็
ไปซ้ายปะ เอาไปซ้ายปะอะไร
สีมันเฮียเลย มึงสไนกูมีแล้วตัวโคบกูแบบกูวิ่งชิวอะบอกเลย
เสียงปืนมันอยู่บนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเออเนี่ย
มี
ตอนนี้เล่นอยู่ป่ะพี่
อยู่เล่นอยู่
มีอีกห้องใช่ไหม
15 คนอะ ห้องนี้ไม่มีโปรอะ
โอ้แจ๋ว ใช่ห้องโปรอยู่ห้องผมพี่
อยากเจอตีนนจังเลย
มีคนมีคนมีคน
อะอะไรนะครับ
นี่แค่นั้นแหละโอ้ของแท้
ไม่เจอกันอาทิตย์แล้วครับ
อยากเจออยากยิงอ่ะเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยวันแรกเลย
ตัวยิงเลยสวย
เอ๊ะ ไก่อย่างนี้อย่าเล่นเลย นึกว่าใคร ไอเสียงอ๋อไอบอลนี่เอง
ไอตัวนั้นก็ตายแล้วนะ
BEER ว่าไงนะ BEER วันนั้น BEER บอกว่าไงกลับมาดีแต่ปากจะกลับมาเลยใช่ไหม
ตายแล้วไปเราไปซ้ายเลย
เรือมาโดนด่าอยู่เนี่ยนั่งให้เขาด่าเด้อ
ไม่เรื่องปกติวะบอล ไม่ไปเล่นเดลต้ากูว่าบอล
อะไรกัน
นี่
จริงเหรอ
โอ้โห มีตัวนะ ดูรุ่นอาจารย์เขาเล่นกันอยู่เฉย
ตัว
เนี่ยมึงดูรุ่นอาจารย์เขาเล่นกันอย่างเงี้ย จริงๆไอ้บอลไม่ต้องมาได้ไอ้เหี้ยแม่งมาลัดคิวเฉยเลย
ไม่ต้องเลยพี่ผมอยู่หน้าสุดเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอกูขึ้นคนแรกฮัลโหล เหี้ย จบนี่ว่ะเดอะบอย
ไปดีไปไปวง
เดอะบอยบอกไม่อยากให้เด็กมันเกิดซะบ้างไม่อยากเอาจริง มึงเคยเห็น เดอะบอยแทรกเก็บโปรไหมไอ้เหี้ยมึงยังไม่เคยเห็นในช็อตนั้นน่ะ
เห็นจนชินแล้วใช่ไหม
ตำนานน่ะ
เฮ้ย ทำไมวงมันจุกเราวะ
นั่นดิ ไม่ต้องพูดหรอกพวกมึงอะทิ้งเขาหมดอะมีแต่กูนะไม่เคยทิ้งอะ
เราเล่นตึกนั้นก่อนไหมตึกเนี้ยเออตึกใต้เนี่ย บนสะพานมี
ที่ไอ้นี่แล้วเนี่ย
ตีไหนที่ไลฟ์อะอะไรสดตีไหน ใน TikTok อะเห็นเขาไลฟ์เลยกดเข้ามาเนี่ย
ที่ไอ้กายเปล่า
เนี่ยตีเนี้ยสติลปิดเนี่ยตีไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวที่นี้ที่เดียว
เต็นท์อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งวะเต็นท์อะ เห็นตัวเดียว อ๋อเห็นละ
ไหน
เนี่ย
วิ่งละดันละหน้าใครนะ
อืมเดี๋ยวมันก็วิ่งมา นี่หน้าผมตัวเดียว
ตรงไหนกูโขบเลยไหม
เอ๊ะ
ไล่ฟันดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ BEER ดิ กำลังฟัน
<laughs>